สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับอาร์มนะครับผมช่องภัทรคีรินทร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ปฐมพรหมจตุมหาราชิการุ่น1นะครับผมหรือว่ารุ่น มีแล้วไม่จนนะครับผม รุ่นนี้นะครับผมวันนี้ผมจะเอามานำเสนอเกี่ยวกับเป็นเนื้อชนวนรมดำนะครับผม เนื้อนี้มีการจัดสร้างอยู่ 25,999 องค์นะครับผม เป็นถือว่าเป็นเนื้อที่สวยนะครับเป็นรุ่นที่สวยนะครับผม จะเป็นการองค์รวมเทพนะครับ รวมองค์เทพมาอยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ มีความสวยงามมากครับรุ่นนี้กำลังจะร้อนแรงเลยนะครับดูความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับผม ดูขอบครับดูความสวยครับผม เห็นไหมครับโอ้โห สวยสวยมากครับ ครับผม โอ้โห สวยครับ นี่จะเป็นเนื้อชนวนรมดำนะครับผม ข้างล่างจะเป็น พญาปุริศาสนะครับเป็นบริวารของพระท้าวเวสสุวรรณนะครับ1 ใน 4ของบริวารของท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ สวยไหมครับผม ดูเดี๋ยวนะครับ ดูครับผม สวยมากนะครับดูด้านหน้า ดูด้านข้างครับ นี่ดูนะครับถ้าพี่ๆท่านใดเผื่อไปเจอที่แผงที่อะไรนะครับจะได้ดูไปเปรียบเทียบนะครับอาจจะ ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างได้ครับเพราะว่าเหรียญนี้เหรียญแท้นะครับผม อันนี้จะ ทำการรมดำก่อนนะครับแล้วก็ไปตัดขอบนะครับดูด้านหลังนะครับผม นะครับจะเห็นความสวยงามของเหรียญเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อชนวนรมดำนะครับผม สังเกตนะครับดูที่ขอบ นะครับ ดูความคมความชัดนะครับความลึกนะครับ ถ้าท่านเห็นแบบนี้นะครับ รับประกันได้เลยนะครับว่าแท้ครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมแกะเปรียบเทียบอีก หนึ่งองค์ให้ดูเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับจะมีเป็นตาซีนอย่างนี้นะครับจะเป็นตาซีนวัด นี่นะครับ ผมก็ได้มาอยู่หลายเหรียญเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาให้ชมดูครับ เห็นไหมครับนี่ครับผม นี่เหรียญแท้นะครับจะเหมือนกันมากครับ ความสวยงามเห็นไหมครับผม เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ นี่ครับ สวยงามครับเผื่อพี่ๆท่านใดไปเช่านะครับ จะได้ดูเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจะได้แบบ ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับว่าที่เราเจอแท้หรือเก๊นะครับผม เนี่ยครับ นี่ครับผม สามเทพถ้ามีกำลังเก็บไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมว่าอนาคตน่าจะไปไกลครับน่าจะไปได้ไกลเลยแหละครับ สวยครับผม ตอนนี้ราคายังจับต้องได้อยู่นะครับเหรียญแท้ยังจับต้องได้อยู่ครับยังไม่แพงนะครับยังอยู่หลักร้อยครับ ดูความสวยงามครับโอ้โห เห็นไหมครับ ขององค์ท่านโอ้โห สวยมากครับ อันนี้เป็นเนื้อชนวนรมดำนะครับผม สวยๆครับ ตอนนี้คือโอ้โหคนศรัทธาเยอะมากครับที่วัดจุฬามณีของเรานะครับผม คนนี้ไปไม่ขาดสายเลยนะครับ ตอนนี้ถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บไว้ก่อนนะครับผมก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นไป <laughs> นะครับ นี่ครับ จะเปรียบเทียบข้างนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบข้างให้ดู เห็นไหมครับเดี๋ยวนะครับ นะครับผม สวยนะครับผมว่าสวย พี่ๆท่านใดที่อยากเก็บนะครับถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ดูให้แน่ชัดนะครับว่าแท้หรือเก๊นะครับ เหรียญนี้เพิ่งออกมาตอนปี64นะครับผม แต่ผมบอกเลยครับว่าสวย นะครับ ครับผม เห็นไหมครับ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ครับขอบคุณครับผม